ตัวไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆนะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับที่เป็นเส้นสายแบบ LED Light Guiding แบบนี้นะครับผม มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับแล้วก็ชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของตัวสัญลักษณ์ S Sport Option นะครับบ่งบอกถึงรุ่น S Sport นะครับไฟเบรกเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับเป็นเส้นสายนะครับขีดสวยงามมากๆนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีมาให้นะครับสำหรับตัว S Sport Option คันนี้ ภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับผมนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับภายในโทนสีดำดูสปอร์ตพวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control ล็อกความเร็วอัตโนมัติแล้วก็เกียร์แบบ Paddle Shift หน้าจอพร้อมกล้องมองหลังนะครับแล้วก็แอร์แบบดิจิตอล
Give it to me like.
สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับผมเช้านี้นะครับผม รีบมาถ่ายรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับที่นานๆมาทีหรือว่าเป็น rare item อีกคันหนึ่งนะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับผมเป็นตัว Altis 1.8 S Sport นะครับ Option นะครับปี 2017 นะครับนานๆมาทีนะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับรถยนต์ Altis นะครับที่พร้อมแต่งแล้วก็ Option จัดเต็มมาแล้วนะครับผมคันนี้นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีการล้างปรับสภาพหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับเดี๋ยวทางเราเอาไปเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะมีริ้วรอยนะครับแล้วก็ คราบสกปรกนะครับผมที่ต้องเก็บงานนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมรีบมาถ่ายทำให้ดูกันเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับราคานะครับตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับผม ถือว่าราคาสูงกว่าตัว 1.6 รุ่น G ธรรมดานะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ 1.6 รุ่น G ธรรมดาของเรา 439,000 สูงมาเพียง 30,000 ถึง 40,000 บาทเท่านั้นนะครับผมถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับกับ Option ที่ได้แล้วก็ตัวชุดแต่งที่ มีมาให้แล้วรอบคันนะครับอันนี้ก็เป็นชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานนะครับพวกสเกิร์ตนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับมีมาให้นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับวิ่งไปได้อยู่ที่ประมาณ 140,000 โลเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นรถวิ่งกลางๆนะครับกับปี 2017 140,000 ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับผมกับตัวรถคันนี้นะนี่ครับได้สีดำนะครับสีนี้นานๆมาทีนะครับหายากแล้วก็ยิ่งรุ่น S Sport Option นี่ก็คือ อย่าพลาดเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวนะครับแล้วก็พาชมภายนอกภายในนะครับว่าจะสวยขนาดไหนแล้วก็แตกต่างกับตัว G ที่เรามีที่บริษัทนะครับส่วนใหญ่ของเรานะครับตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยนะอ่ะมาดูกันที่ชุดไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับ สำหรับตัว S Sport Option นะครับชุดไฟหน้าจะได้ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็นลูกแก้วนะครับผมนะซึ่งจะแตกต่างจากตัว G นะครับที่เป็นไฟ Multi Reflector หลอดไส้ธรรมดานะครับแล้วก็ตัว ไฟ Daytime Running Light นะครับจะเป็นแบบ LED Light Guiding แบบนี้เลยนะครับจะสวยงามมากๆนะครับผมจุดที่แตกต่างกันสำหรับตัว G นะ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดไฟตัดหมอกก็มีมาให้แล้วนะครับนะครับไฟตัดหมอกพร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็จะมีส่วนตำหนิตรงนี้นะครับที่ทางเราต้องเอาไปเก็บงานนะครับนะครับ มีรอยเฉี่ยวมานะครับผมแต่ตรงนี้เราเก็บได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมนะครับก็จะมีริ้วรอยนะพวกคราบสะเก็ดหินต่างๆนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอันนี้ก็คือยังไม่ได้เก็บงานนะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าเครื่องยนต์นะครับแล้วก็โครงสร้างหลักนะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมนะรถมือ2เกรด A นะครับเขาจะดูที่โครงสร้างเป็นหลักนะครับผมนะว่าไม่มีชนหนักกับหัวพลิกคว่ำนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรอยสะเก็ดหินนะครับหรือว่ารอยเฉี่ยวๆถากๆพวกนี้เป็นเรื่องปกติของรถมือสองที่ต้องพบเจออยู่แล้วนะครับพวกนี้เราสามารถเก็บงานแล้วก็เก็บรายละเอียดได้นะครับผม นะครับดูผิวพรรณตัวรถนะครับเหลี่ยมสันตัวรถยังคมชัดนะครับ ผิวพรรณที่ฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวมาเช็คกันดูนิดนึงนะครับ ก็จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆอย่างครับพวกคราบสะเก็ดหินต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ คันนี้ก็มีการติดฟิล์มนะครับติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับผม นะครับตัวล้อสวยงามมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นล้อสเปคเดิมมาจากโรงงานนะครับผมนะครับเป็นล้อ two-tone ตัดเงานะครับสวยงามมากๆนะครับผมนี่ นะครับมาพร้อมกับยางโอตานินะครับ นี่ครับผมตัวยางนะครับส่วนปียางเนี่ยขออนุญาตเช็คใกล้ๆสักครู่นะครับ ปียางปี 2021 นะครับผม ดูตัวดอกยางแล้วนะครับ สภาพดอกยางก็ยังลึกๆเหลือๆนะครับสามารถใช้งานกันต่อนะครับ2ปีต้องมีนะครับสำหรับคันนี้ นะครับด้านข้างเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับที่ต้องเก็บงานนะครับ ตรงนี้ก็มีการตกแต่งนะครับในส่วนของสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับสวยงามมากๆนะครับ เครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผม กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ พับแบบออโต้นะครับเมื่อเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะครับ ตัวมือจับประตูนะครับก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ว่าจะมีคาดโครเมียมตรงนี้นะครับเข้ามาเล็กน้อยตัดกันกับตัวบอดี้ตัวรถนะครับดูแล้วสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับนี่ภายในที่เป็นจุดเด่นเลยนะครับตั้งแต่ภายในของเขานะครับจะตกแต่งเป็นสีดำโทนสีดำนะครับดูสปอร์ตนะครับหลายๆคนนะครับ อาจจะชอบตัว G ตัว 1.6G นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ชอบภายในที่เป็นสีเบจนะครับตัว 1.8 S Sport คันนี้ก็จะเป็นตัวสีดำนะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมนะครับสภาพเบาะ นะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะเดี๋ยวเราเอาไปหนุนแล้วก็ไปสปาเบาะให้อีกทีหนึ่งนะครับรับรองสวยขึ้นแน่นอนนะครับ คันนี้ก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับฝั่งผู้ขับขี่นะครับผมปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะครับ นะครับฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพับกระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ Push start นะครับอยู่ที่ขวามือของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผม ก็จะมีในส่วนของตัว Cruise Control นะครับนี่นะครับตัว Esport Option ที่เพิ่มมาให้นะครับตัวล็อกความเร็วอัตโนมัติแล้วก็เกียร์แบบ Paddle Shift นะครับนี่บวกลบที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์130,000นะครับขอแป๊บ143,000 กิโลนะครับผม นะครับตัวชุดเครื่องเสียงนะครับก็จะเป็นหน้าจอนะครับ ประมาณ 7 นิ้วได้นะครับผมเป็นหน้าจอนะครับก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังมาให้นะครับ ตัวแอร์เป็นดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Super CVT 7 Speed นะครับมาพร้อมโหมดสปอร์ตนะครับผมนะเวลาใช้โหมดนี้นะครับก็จะได้ความกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็จะแลกกลับมากับความสิ้นเปลืองของตัวเชื้อเพลิงนะครับ นี่ครับผม แผงกั้นประตูต่างๆนะครับก็อยู่ในโทนสีดำนะครับก็จะมีตัดตรงนี้นะครับที่เป็นสีเทานะครับผม นะสวยงามมากๆนะครับ มีวัสดุบุนุ่มตรงนี้นะครับผมไว้พักแขนได้นะครับ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งผู้ขับขี่นะครับจะเป็นออโต้ฝั่งเดียวนะ รถยังคงในสภาพเดิมนะครับหัวน็อตด้านแก้มนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับซอกหรือประตูเดิมๆนะครับ scuff plate เงาๆสวยๆเลยนี่ครับมี scuff plate มาให้นะครับ ดูจุดที่ขันหัวน็อตตรงประตูนะครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็จุดแปะสติกเกอร์ของตัวรถนะครับที่มาจากโรงงานนะครับยังคงแนบสนิทเรียบเนียนนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับนะ คันนี้ก็ถือเป็นอีกคันหนึ่งที่เป็น rare item นะครับของทางบริษัทเรานะเพราะว่า รุ่นนี้หลายๆคนตามหามาแล้วก็วันนี้เรามีมาให้แล้วนะครับผมรับรองคันนี้นะครับอยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะครับเพราะว่าลูกค้าหลายคนนะครับบางคนเขาออเดอร์ค้างไว้ออเดอร์ทิ้งไว้นะครับผมนะ วันนี้ผมรีบมาถ่ายให้ดูก่อนเผื่อพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจับจองไปเจ้าของนะครับหากคันนี้ยังไม่โดนจองนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะก่อนจะโดนจองนะครับ ดูเบาะด้านหลังนะครับ เบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ มีช่องต่อ USB นะครับไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้2จุดนะครับผม นะครับภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับเพดานสีเบจนะฮะ สวยงามมากๆภายในนะครับก็จะดูสปอร์ตนะครับ ต่อไปมาดูรายละเอียดด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับก็จุดเด่นนะครับอยู่ที่สปอยเลอร์หลังนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสปอยเลอร์หลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับโลโก้ตัว ทุกตัวอักษรนะครับมาครบ นะครับ ไฟเบรกด้านหลังนะครับเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับก็จะมีในส่วนของเส้นสายตรงนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับขีดยาวไปนะครับ โลโก้ Corolla Altis นะครับตัวนี้ก็เป็น 1.8 S Sport นะครับตัว S ตัวนี้นะครับเนี่ย สวยงามมากๆด้านล่างก็จะตกแต่งนะครับด้วยคาร์บอนเคปล่านะครับเนี่ยครับ ปลายท่อนะครับผม นะสวยๆเลยนะครับ สัญลักษณ์ S Sport นะครับผม นะครับในส่วนของด้านหลังก็จะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับแล้วก็ ทำงานร่วมกับตัวหน้าจอ7นิ้วที่อยู่ภายในนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านในกันนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือ รถก็คืออาจจะ เกะกะนิดนึงนะครับพวกแผ่นยางที่อยู่ภายในตัวรถเขาก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเช้านี้เขาน่าจะเอาไปทำสปาไปล้างทำความสะอาดกันนะครับผม นะครับมาดูในส่วนของ ตัวชิ้นส่วนด้านในที่ว่าล้อยางอะไรโอเค หนักนิดนึง โอเคครับผม ตัวล้ออะไรนะครับได้เป็น ล้อแม็กนะครับที่ใช้ กับตัวรถเลยนะได้เป็นล้อแม็กเลยนะครับ อุปกรณ์แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะครับ รถโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะครับรอยซีลต่างๆนะครับยังอยู่ครบถ้วนนะครับ ไล่ให้ดูเลยโครงสร้างรถนะครับ นะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับผม สังเกตตะเข็บเม็ดอาร์คตรงน้ำนะครับผมแล้วก็ หัวน็อตที่ฝาท้ายไม่มีขยับไม่มีแก่นะครับ เดิมทุกจุดเลยนะครับ รถมือสองเนี่ยดูตรงนี้นะครับผมว่า คันไหนโดนมาคันไหนไม่โดนมานะครับผมนะครับ สีดำอันนี้ก็เป็นสีเดิมโรงงานนะครับไม่ได้มีการกัดสีหรือว่ากลับสีมานะครับได้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับบางๆแบบนี้นะ ครับมีตกแต่งสเกิร์ตมาให้สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับในส่วนของโครงสร้างฝั่งนี้นะครับ หัวน็อตประตูฝั่งนี้นะครับไม่เคยโดนแกะ ไม่เคยโดนถอดนะครับมาทำสีใดๆนะครับประตูนะครับ คันนี้ก็เป็นปี17นะครับปี17แท้นะครับ น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผม ซอกหรือประตูเดิมๆนะครับหัวน็อตด้านแก้มเช่นเดียวกันนะครับ โครงสร้าง ซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับให้ดูเลยนะครับว่าคันนี้ ได้เดิมทุกจุดนะครับว่าหัวน็อตทุกจุดก็ยังไม่เคยขยับยังไม่เคยแกะนะครับผมนะยังไม่เคยผ่านการ นะถอดมาทำสีใดๆนะครับของชิ้นส่วนตัวรถนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับด้านหน้ากันบ้างนะครับว่าจะเดิมหรือเปล่านะครับมาครับ นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับผม เบนซินนะครับขนาด 1.8 ลิตรนะครับผมไม่เคยผ่านการติดแก๊สใดๆมานะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ห้องเครื่องก็ถือว่า สะอาดสะอ้านนะครับรถยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้เก็บงานอะไรนะครับผม นะครับพวกมาร์คสีแต้มสีต่างๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับก็อยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เบ้าโช้คเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวครบสวยงามนะครับ หัวน็อตด้านในนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผม แต่หัวน็อตที่ฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คนะครับ เนี่ยอาจจะมีโดนขันไปแต่ว่าขันตัวฝากระโปรงนะอาจจะไปทำสีเก็บสีนะครับอย่างที่ผมบอกเพราะว่าด้านบนของตัว ฝากระโปรงนะครับผมมันจะมีสะเก็ดหินนะครับพวกนี้เขาก็เอาไปเก็บงานนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับตรงหัวน็อตด้านในนะครับต้องไม่ขยับไม่แกะนะครับ เพราะว่าฝากระโปรงเป็นเรื่องปกตินะครับฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงโตโยต้านะครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับเลเบลตัวรถนะครับมี2จุดนะครับอยู่ครบสมบูรณ์เลยนะครับ เนี่ยครับ ด้านในนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะครับ เม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คนะครับเรียงตัวครบสวยงามนะครับอันนี้คือรถที่แต่งมาจากโรงงานนะครับสภาพเดิมนะครับไม่เคยผ่านการโหลดใดๆนะครับ หัวน็อตคานต่างๆนะครับก็ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ คานด้านหน้าตรงๆสวยๆนะครับปั๊มเบอร์3นะครับยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับคานไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับผม ตัวรถนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักนะครับไม่เคยชนแบบเข้าถึงโครงสร้างนะครับสำหรับตัวรถ Altis S Sport คันนี้นะครับนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้ที่ผมรีวิวไปนะครับมีถูกใจหรือว่าโดนใจพี่ๆคนไหนหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าดูถูกใจหรือโดนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าผมรับประกันคันนี้อยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะครับกับตัว Altis 1.8 S Sport Option นะครับที่นานๆมาทีแล้วก็สีดำสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับผมนะสนใจทักปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ